สวัสดีครับ ในช่วงเดือนมกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยของทุกๆปีนะครับ ประเทศไทยก็จะมีกล้วยไม้ป่า บานสะพรั่งหอมไปทั่วนะครับ เริ่มตั้งแต่เหลืองจันทร์ โอโนมานู นอร์์บีเล่ ช้าง เอื้องสายน้ำ้ผึ้งไทย เหลืองจันทบูร ไปชมกันเลยครับ นี่ก็เป็นเอื้องสายผสมนะครับ ระหว่างโอโนมานูกับสายคลั่งสั้น เราเรียกว่าเนสเตอร์ครับ มีกลิ่นหอมสายยาวสีชมพู สวยงามทีเดียวครับ แล้วก็ต่อด้วยสายน้ำ้ผึ้งไทย อันนี้ก็เป็นช่อใหญ่ยาว มีกลิ่นหอมละมุนละไม สายน้ำ้ผึ้งไทยครับ เดนโดรเบียมไพรมูรินัม สายน้ำ้ผึ้งไทย สายยาวปากดอกสีขาวนวลอมม่วง กลีบดอกสีม่วงอ่อน มีกลิ่นหอมนะครับ เลี้ยงง่ายครับ เป็นไม้ป่าพื้นเมืองของไทย บานใหม่ๆจะสีค่อนข้างเข้มนะครับ แต่เมื่อเอ่อนานไปก็จะสีจางลง อันนี้เป็นเอื้องสายเนสเตอร์ครับ เป็นเอื้องสายผสมการปลูกเลี้ยงเนี่ยจะผูกไว้กับขอนไม้ใส่ตะกร้าหรือติดกับต้นไม้ไว้ก็ได้นะครับ แต่ขอให้มีแสงลอดลงมาได้นะครับ เพราะว่ากล้วยไม้เนี่ยก็จะชอบแสงความชื้นแล้วก็ปุ๋ยด้วยนะครับ บำรุงต้นให้ดีในยามหน้าฝน พอสิ้นฝนนะครับก็จะทิ้งใบแล้วก็ผลิดอกออกมาแบบนี้นะครับ สวยงามให้เราได้ชื่นชมกันมีกลิ่นหอมมากเลยครับ ต้องการสายพันธุ์ก็แอดไลน์เข้ามานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ครับ ไม่ใช่บอกหวยนะครับ นี่ก็เป็นช้างละครับ ช้างพลาย ช้างกระ ช้างแดง ช้างก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ เขาก็เป็นพันธุ์ผสม อันนี้เป็นช้างแดงที่ปลูกไว้กอใหญ่ กลิ่นหอมสีแดงเลยครับ สวยงามมากจริงๆเลยเดียวนะครับ ช้างนี่ก็ปลูกเลี้ยงได้ทุกภาคของประเทศไทยละครับ ข้อสำคัญก็คือแสงความชื้นปุ๋ยครับ ช้างพลายครับ ช้างพลาย สีขาวอย่างนี้ก็ช้างเผือกละครับ ถ้าทำโรงเรือนให้มีน้ำอยู่ข้างใต้ กล้วยไม้ก็จะงามดีเพราะได้ความชื้นจากการระเหยของไอน้ำครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นสายน้ำ้ผึ้งไทยละครับ ผูกเลี้ยงกับต้นเงาะนะครับ ก็ให้เทวดาเลี้ยงก็งดงามออกดอกดีปีละหนึ่งครั้ง ส่วนกอนี้เป็นช้างผสมแล้วครับ เรียกว่าช้างจิตติมา ก็มีแมงปอมีช้างมาผสมด้วยนะครับ ฉันก็จะรักเธอ รักไปจนตาย รักไปจนตายจริงๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สุขคงมีรักคงมาเคียงคู่กันครับ ขอบคุณมากนะครับที่ฟังมาจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ